ปลาน้ำค่อน
กุ้งเยอะแยะเลย
ปลาน้ำค่อนกุ้งเหรอพ่อ เขาก็ช้อนเอาตัวเล็กๆ สวิงเนาะมาตักชั่วเอา ได้หมดเลย ตัวเล็กตัวน้อย ปลาซิว ขาวจั๊วะเลยตัวตัวนิ่มๆลุกลิกลุกลิก นี่ปูตายหรือยังกับปูตัวนั้นนะ ปลาดุกอู ปลาซิวน้อย อันนั้นกระโดดกระโดดมาที่เท้าพ่อแล้ว <coughs> อยากให้จับ <laughs> จับฉันหน่อย จับฉันหน่อย ฉันไม่อยากตายตรงนี้ โอ้กุ้งหรือเปล่าพ่อลอยคลอนี่ เนี่ยทุกคนพามากันมาหาปลาน้ำค่อน นั่นนะตัวนั้นน่าจะใหญ่นะติ๊ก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  <coughs> มันจับยากเหมือนกันนะ เคยจับมันอยู่ในนั้นนะเมื่อวานนี้นะจับยากยาก ขนาดอยู่ไม่ได้อยู่ในน้ำนะ มันดิ้นนะ เนี่ย กว่าจะได้สักตัวมันดิ้งดุกดิกดุกดิก ขนาดลุงสาดขึ้นมาตรงพื้นแล้วนะยังดิ้น ไม่ได้หยิบเขาง่ายๆนะเนี่ยทุกคนดู กว่าจะได้มา หมดแล้ว ตรงอื่นแห้งหมดเลยนะ จะเป็นคลองน้ำทิ้งเราก็จะไล่ไปตรงโน้นยิ่งตรงนั้นยิ่งหลกไงเลยนี่ มันต้องมีปลาตัวใหญ่แต่ขี้ขี้เลนเยอะขี้ขี้ตมขี้ตมเยอะ